ซื้อรถ Deepal กับ AEY EUV แถม Alphard โมเดล หนึ่ง คันค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงวันนี้ถึงตัดสินใจซื้อ รถ Deepal กับ AEY ค่ะ ตอบหน่อยสิคะอ่ะอ่ะอ่ะช่างกล้องมาใกล้ๆไม่ได้มีไมค์ เขินเขิน
ลองเปลี่ยนดูนะ
ฮะ
เปลี่ยนที่ที่จริงก็ใช้รถน้ำมัน
อ๋อที่จริงใช้รถน้ำมัน
ก็ลองมาไฟฟ้าดูดูครับ
อ่าฮะแล้ว dealer เยอะแยะเลย ตัดสินใจซื้อที่ AEY เพราะอะไรคะ
ก็ผมเห็นในที่มีศูนย์ซ่อมสีอะไรครับ
อ๋อมีศูนย์บริการครบใช่ไหมคะ
ก็ ใช่
มั่นใจหลังการขายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋ยว พี่ซื้อรถกับพี่เอ๋ซื้อหนึ่งคัน พี่แถมรถให้อีกหนึ่งคัน เอ้า หัวเราะเรื่องจริง อ่ะ
รถอะไรจักรยานอ่ะ
นะอยากเห็นไหมว่าแถมอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแถมอะไร เอาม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 านะแถมจริงๆ
โมเดล
ซื้อรถหนึ่งคันแถมรถหนึ่งคันค่ะ นี่เลยอันนี้
เอาผ่านด้วย
โตขึ้นจะเป็นอะไร คันนี้โตขึ้นจะเป็นอะไร
เอาผ่านเลย
ฮะอันนี้นี่ถือให้พี่หน่อย
ครับ
นี่นะนี่ นี่ไง ชอบไหม ไม่ชอบไม่ให้นะ
ชอบชอบนะชอบ
ชอบไหมตอบก่อนชอบไหม
ชอบ ชอบครับ
ชอบนะคะ นี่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 มีเสียงด้วย
ให้ลูกเล่นมาดีเลย
อ่า เอาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่ เปิดได้ด้วย นี่มีเสียงเอียดโอ้โหเอาเอียดเอาเอียดเอาเอียดนี่เปิดได้ นี่
อืม
นะ
ครับ
เออดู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  นะข้างในข้างใน โตขึ้นจะเป็น Alphard นะ แล้วพอโตขึ้นซื้อ Alphard ซื้อใคร
ซื้อกับพี่เอนะฮะ
ซื้อพี่เอ๋นะ เปิดฝาโปรงได้ด้วยนี่ นี่มีห้องเครื่องด้วย เห็นไหมชอบว่า ซื้อรถหนึ่งคัน ได้รถอีกหนึ่งคันที่ไหนคะ
เอวายฮะ
AEY
มินบุรี
มินบุรี ขอบคุณมาก ๆ นะเฮงๆรวยๆ
ครับ
ปัง ๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปด้วยเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ ซื้อรถหนึ่งคันแถมรถหนึ่งคันนะคะ เอาไปดูข้างหน้าเลย เดี๋ยวไปให้น้องน้อย มาดูข้างหน้า เอาไปให้เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย นี่ เอาไหม เอาไหม ฮะ เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหม โอเค ถ่ายรูปนะ